มันแค่ขี้คลาดหัวฮอตจังหู้แล้วมันทำท่าอีแพแล้วลังชนฟ้าแล้วพี่น้องไม่รอยเอาอะไรมาซ้อแล้ว ไม่ต้องแล้งกันในหมากหลักชาติไม่หลักชาติก็โลกันอยู่เพ่หลักชาติแบบไหนมีแต่ได้กับได้หรอก หลักชาติแบบไหนมีแต่โม่สู้ต่างเพศที่ได้ ล่าสุดวันนี้ลิซ่าเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพเนื่องจากว่าไปเลือกตั้งล่วงหน้ามาพี่น้องปัญหาการเลือกตั้งล่วงหน้าวันนี้พบมากมายพี่น้องและนี่ก็คือมารยาของโมนีโมกันโมหลักชาตินี่แหละ ไอ้โมหลักชาตินี้ปั๊มหลักไก่ถูกอย่างให้ประชาชนเสียเปรียบ พี่น้องวันนี้ไล่หน่วยเลือกตั้งในกรุงเทพนะคะไปสแกน QR code ปรากฏว่าเป็นรายชื่อและเบอร์ผู้สมัครแหลกปี66นูแล้วถ้าใครที่ไม่ได้ตรวจสอบก่อนข่าวคูหาเลือกตั้งกะกาไปคะแนนไปไหนไม่รู้ เพราะว่าในบัตรเลือกตั้งวันนี้บัตรสีชมพูเขามีรายชื่อพรรคชัดเจนค่ะแต่ใบสีเขียวพี่น้องต้องแลให้ดีๆทางหน้าหน่วยและเข้าไปในหน่วยเลือกตั้งนะเพราะมันไม่บอกอะไรเลยมันบอกเบอร์อย่างเดียวถ้าเราจำไว้ว่าเบอร์2แต่ว่าเลขนั้นมันเป็นเลขแหลกปี66มันอาจจะไม่ใช่ของพรรคประชาชนก็ได้เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องทำการบ้านกันให้ดีๆช่วยสำรวจกันแล้ววันที่8เลือกตั้งเสร็จกาบัตรเซ็ตอย่าแคบล็อบบานล็อบมาก่อนล็อบมาพักผ่อนพอปิดหีบเลือกตั้งไกลตรงไหนไปสังเกตการเลือกตั้งที่นั่นพี่น้องไม่งั้นไอ้โมนี่ชอมัดไอ้โมหลักชาติมันชอมัด คนแบบนี้มันตั้งนาอยู่แล้วพี่น้องมันทำมากินเอิญไม่เป็นนอกจากเอาเปรียบประชาชนเอาเปรียบประเทศไทยนี่ คนถ้ามันอยู่มานานแล้วพี่น้องมันอยู่มานานแล้วอย่างน้อยๆอายุลิซ่าวันนี้คนเล่านี่อยู่ในการเมืองมาแล้ว แล้วอยู่ๆใส่หยอกขึ้นมาบอกว่าจะทวงคืน30 ปีในภาคใต้เหรอคนเดียวกับที่หลักชาตินี่แหละ ไม่โหลกให้บีบนักหนาไม่โหลกให้ซ้อนในแก่แรงนักหนาพอถ้าแล่หน้าแล้วไม่น่าแรงเองเป็นเต่าไหลหรอก ไม่โหลกให้ย้อนหนอนี่ซะ เพราะฉะนั้นพี่น้องวันนี้มีสติกันให้มากๆนักแน่นกันให้มากๆอนาคตประเทศนี้เป็นของเราทุกคนเรามีสิทธิ์ที่จะคิดที่จะเขียนอนาคตของเราเองนะคะนี่คือสิ่งที่ย้ำเสมอค่ะเราพรรคประชาชนต้องยืนยันกันอีกครั้งไม่มีใครไม่รักชาติเราต้องการให้ประเทศไทยเดินไปข้างหน้าเป็นประเทศไทยของพี่น้องประชาชนทุกคนเราเสนอปฏิรูปกฎหมายพี่น้องไม่ว่ารวยว่าจนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันไม่ใช่ร่างยังแต่ไว้ค้างคนจนเท่านั้นคนเบลอก็ต้องโทษค้างเหมือนกัน วันนี้เราเสนอให้มีสวัสดิการตั้งแต่เกิดจนตายพี่น้องคนที่อยู่ในประเทศไทยมันรับภาระมากมายมันรับภาระมากมายรัฐไม่เคยมีอะไรลองเบาะให้เราเลยทำมาหากินกันเองลำบากกันเองทำใจอะไรพี่น้องประชาชนจัดการเองเพ่มันถึงเวลาแล้วค่ะที่รัฐจะต้องเป็นรัฐบาลประชาชนรัฐบาลประชาชน ไม่ใช่แค่รัฐบาลพรรคประชาชนแต่รัฐบาลประชาชนที่เปิดหน้าผู้บริหารมาแล้วทั้งหมดมันต้องรับใช้ประชาชน วันนี้เราที่เปิดนโยบายมาที่เราเปิดหน้าผู้บริหารมาไม่ใช่ต้องการอีโอรสเพื่อน โอรสกันนั่นแหละสักคิด แต่ว่าเราต้องการยืนยันว่าประเทศนี้มันจำเป็นต้องประกาศเจตจำนงกับประชาชนให้ชัดเจนมันจำเป็นต้องใช้คนที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะทางและเป็นมืออาชีพในการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยนี้ค่ะพี่น้องไม่มีทางพี่น้องไม่มีทางคาดหวังผลลัพธ์ไม่ไหมจากการเลือกคนเดิมๆได้อย่างมากเขาแค่เปลี่ยนสีเสื้อเปลี่ยนผักเปลี่ยนเก้าอี้เท่านั้นแหละมันสมองมันกันเดิมๆมันแหละ พี่น้องจำไว้นะ คนทำมันแข็งกันมันแข็งตั้งแต่วันแรกดูมันไม่ลอยผ่านมา30 ปีแล้วป้ามีแข็งหรอก ช่องใหม่เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเขามาแล้งว่านวานเขาหายไปเสีย5 ปีลบมาถึงยิ้มหวานใจอ่อนลาวตัวเดียว วันนี้สมการทางการเมืองไม่ว่าใครนี่ตัวเลือกไรนี่พี่น้องย้อนรับไปแล้วเดี๋ยวนี้กูก็มีใคร search ไม่ได้เลือกแบบเดิม โทษใครไม่ได้นะ โทษใครไม่ได้เลยพี่น้องคะวันนี้การเดินทางของขบวนสีส้ม สิ่งที่เราพยายามมากที่สุด คือการที่ทำให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเราเรารู้ดีค่ะความศรัทธาและความเชื่อใจจากพี่น้องประชาชนเป็นสิ่งที่ยากมากไม่อยากไม่ปล้ำไม่เดินทุกวันไม่มีคาราวานตั้งแต่เพชรบุรีจนถึงสงขลาหรอกพี่น้องมันลำบากค่ะแต่เราจำเป็นต้องทำเราจำเป็นต้องพิสูจน์ว่าสิ่งที่เราพูดนั้นเราต้องการทำแบบนั้นจริงๆค่ะเพื่อนก็ไม่โลห้าเสี่ยงผือเดินเดินไม่ใช่พอบนี่อยู่ๆหนาโยก วันนี้อีกเรื่องนึงในภาคใต้ที่ต้องแล้งกันอย่างตรงไปตรงมาที่สุดเรื่องเสือเสียงแล้งกับอายคนนี่ คืออายคนบัดซี่คนอย่างแรง คนใต้ตื่นรู้ทางการเมืองไม่ใช่เหรอลิซ่า ค่ะตื่นรู้ค่ะ แต่ว่า 5,000 ต่อหัวเสี่ยงวะ ไม่เลยอธิบายเพื่อนว่าพลือบางที่ มันใส่อะมันคือโอเคไล่คนบอกว่ากลับมาแล้วก็กาพรรคประชาชนหลับมากกาพรรคไหนๆแต่พี่น้องเราต้องแลงกันอย่างตรงไปตรงมาถ้าพี่น้องอยากเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ถ้าพี่น้องต้องการยกระดับการเมืองประเทศนี้แล้วลดผ่อนวัฒนธรรมไอ้พวกนายหัวทั้งหลายพี่น้องต้องหยุดตั้งแต่การไม่รับเบี้ยพี่น้อง ชี้หน้าด่ามันไปเลย แล้วไม่ต้องกลัวอิทธิพลไรทั้งสิ้น มัน อิทธิพลอะไรนักหนาคำฟ้าเรา มันนิสัยนักหนาประชาชนไม่มีใครบังคับประชาชนได้ไม่มีใครสื่อประชาชนได้พี่น้องเชื่อแต่ข้าวในคู่หามีแต่เหล้ากับปากกาตัวอีกาอะไรกันแล้วแต่นี่ ขอกันจริงๆจังๆแต่ถ้าหลับมาแล้วก็ไม่ว่ากันหลับมาแล้วก็คือไม่ว่าไส้เปล่าแล้วก็ นั่งให้หนึ่งวันที่8ออกไปจำไม่แมนเบอร์46ซ่อเขตเบอร์อะไรตอบแทนประเทศนี้แสดงว่าเรารักชาติด้วยการทำให้เบียร์ซอกกระปลอกนี้มันสูญค่าพี่น้อง พี่น้องไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้แต่เราคือข้อต่อส่วนหนึ่งของความ ชิบหายนี้ ไม่มีทางเราอีบอกว่าเพื่อฉันอยากเป็นคนดีแต่ลับตาข้างเดียวมันก็ไม่มีทางค่ะเราไม่อยากจะบอกว่าให้ทุกคนค่อยๆเปลี่ยนวันนี้ประเทศไทยเรามีบทเรียนมากพอเราเสียหายมามากพอเราไม่ควรใจดีและยืดหยุ่นกับอะไรอีกแล้วคนตายบ้านเล่าบอกว่าดอนดอนดอน ไม่ยอมกับใครไม่ยอมไม่ยอมเด็ดขาด พอถึงเวลาขอโอกาสสักทีครับ ใจอ่อนลาวนางยิ้มลาวลืมมันแล้วทำใจอะไรไม่ได้จำไม่แมนประเทศไทยมันเกิดอะไรมามั่งข้างหน้าเรามีเวลาเหลือเท่าไหร่ที่จะคาดหวังกับประเทศและอนาคตนี้พี่น้องจำไม่แมนค่ะวันนี้ถ้าทุกคนฟังลิซ่าแล้วเห็นด้วยกับลิซ่าออกไปทำงานความคิดรวมกันและอยากให้ทุกคนเลือกตั้งอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ขอต่อเวลาอีกนิดเดียว อยากให้ทุกคนเลือกตั้งอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ลิซ่าเดินห้าเสียงมาในบ้านเรานี่อยากเย็นพี่น้องไม่เอาไม่เอาไม่เอา เพราะว่าใส่อะใส่อะใส่อะ ตอบไม่ได้ไม่เอานี่ไม่เอานี่ไม่เอานี่ใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่ไม่ตอบ คือมันเกลียดแล่เฉยๆอ่ะ คือพี่น้องอย่าเผื่อว่าเกลียดแล่ไม่เลือกผักส้มเพราะว่าเผื่อแบบเกลียดแล่นี่เกลียดแล่โม่นี่มันเอียดอยู่เลยทำไรไม่เป็นที่เลยแบบไอ้ที่แกทำเป็นนั่นเนอะ ก็ไม่เห็นอีแก่งสักเท่าไหร่นี่ เพราะฉะนั้นอย่าผูกมัดการเมืองไว้กับนักการเมืองคนไหนเป็น10 20 ปีนักการเมืองกับเรามีสัญญาแค่4 ปีเลือกไปแล้วทำไม่ได้รอบหน้าเปลี่ยนไหมนี่แหละคือประชาธิปไตยนี่แหละความศักดิ์สิทธิ์ของหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของประชาชนทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นคาดหวังเป็นอย่างยิ่งวันนี้ว่าคนที่มาตรงนี้จะช่วยไป5 เสียงให้อีก10 เสียง20 เสียงลบมาแล้วเห็นพิธายิ้มแล้วอย่าลบไปฟันดีอย่างเดียว5 เสียงกัน ไม่ใช่อะไรแต่เดี๋ยวพิธานางยิ้มตึงลืมเม็ดตำใจอะไรลิซ่าสังอะไรลิซ่าแรงอะไรลืมมันแล้ว พิธายิ้มซะแล้วใจละลาย อย่าละลายสะเม็ดนาใจยังแข็งไว้มุ่งมันไว้อนาคตประเทศอยู่ในมือเรา8 กุมภาพี่น้อง เอาไหมเอาไหม8 กุมภามีแก่ซ่องสีสีชมพูกับสีเขียวทางนี้ว่ารักเขาจังวะ เอาไหมเอาไหมนักเรียนขานักเรียนต้องมีสมาธินะคะ ต้องมีสมาธิอย่าวอกแวกเอาไหม8 กุมภาใบสีชมพูกาเบอร์ ใบสีเขียวกาเบอร์ ไม่พืออันนี้เราอยู่กันคนละเทใบสีเหลืองให้ติ๋มชื่นใจดังๆว่าคนสุราษฎร์เห็นด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญใบสีเหลืองกา ปิดหีบ เลือกตั้งวันที่8 กุมภาประชาชนชนะไปด้วยกันค่ะ